สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเสน่ห์เมืองไทยจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ท่านผู้ชมเห็นทางด้านหลังไอซ์เนี่ยก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นที่ไหน นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็คือพระเจดีย์สามองค์ของวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วัดพระศรีสรรเพชญ์ตั้งอยู่ในเขตพระราชวังโบราณ เป็นวัดพุทธาวาสที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง เปรียบได้กับวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเหลือเพียงซากอิฐปูนและเจดีย์สามองค์ที่ตั้งตระหง่านเป็นจุดเด่น แต่ยังคงเป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมอยู่เสมอ และเมื่อได้ลองจินตนาการดูก็จะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของกรุงศรีอยุธยาในสมัยเป็นราชธานี
วันนี้ไอจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเที่ยวชมวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากนั้นเราจะไปเยี่ยมชมชุมชนที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติชาวมอญ ปิดท้ายด้วยการไปย้อนวันวานกับความโบราณของตลาดโก้งโค้ง ทั้งสามสถานที่นี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร ห้ามพลาดนะคะ
วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมมีชื่อว่าวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าพระยาไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก ภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์ทรงรังกา เป็นพระประธานสูง หกสิบ เมตร พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงหลั่งน้ำสิโนทกประกาศอิสรภาพ พระพุทธไสยาสน์ และศาลเจ้าพ่อสิทธิชัย ที่เชื่อกันว่าเป็นพระราชโอรสองค์หนึ่งของรัชกาลที่ห้า ที่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
และบริเวณนี้คือพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคลองค์พระประธานซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของวัดนี้ค่ะเราเข้าไปไหว้พระด้านในกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจดีย์ชัยมงคลค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกยชวาพระมหาอุปราชของหงสาวดีจึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในการทำยุทธหัตถีค่ะส่วนด้านบนเจดีย์จะมีอะไรน่าสนใจนั้นเดี๋ยวไอซ์พาคุณผู้ชมขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ
เจดีย์ชัยมงคลมีฐานด้านล่าง พระมหาเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมสูงใหญ่ และที่มุมด้านบนของฐานมีเจดีย์ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ ด้านหน้าพระมหาเจดีย์มีบันไดทางขึ้นไปยังห้องภายในเจดีย์ซึ่งเป็นฐานแปดเหลี่ยม ส่วนเหนือขึ้นไปคือองค์ระฆัง และด้านซ้ายของบันไดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนเจดีย์ชัยมงคลแล้วค่ะคุณผู้ชมขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้แรงมากเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าขึ้นมาเราต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้เห็นทัศนียภาพของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากทางด้านบนค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะหลังจากที่เราเดินชมวิวกันมาสักพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระพุทธไสยญาติกันด้านล่างค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือวิหารพระพุทธไสยญาติค่ะหรือเรียกว่าพระนอนขนาดใหญ่นั่นเองค่ะไอได้ยินมาว่าใครที่ได้มาสักการะพระนอนนะคะชีวิตก็จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นค่ะได้ยินอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระปิดทองด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์นี้เป็นลักษณะวิหาร สันนิษฐานว่ามีประตูทางเข้าสองช่องทางด้านทิศเหนือ แต่ในปัจจุบันได้สูญสิ้นหมดแล้ว เสาของอาคารเป็นลักษณะกลม ปรากฏร่องรอยบัวหัวเสาที่ประดับอยู่บนยอด และองค์พระประธานของวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอันเป็นด้านหน้าของวัด
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วไอรู้เลยล่ะค่ะว่าทำไมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติถึงได้หลั่งไหลมาเที่ยววัดนี้กัน เพราะเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามโดดเด่นอย่างนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวไอจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมชนชาวมอญว่าเขาจะมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะไอก็อยู่กับผู้แทนชุมชนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหมู่บ้านเสากระโดงกับเราแล้วละค่ะ ก็ต้องสวัสดีคุณลุงทั้งสองท่านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อเดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ ผมชื่อ เอ่อสว่างนามสกุลจัดหงษานะคือเป็นคน
ค่ะ
เกิดและ ในหมู่บ้านนี้มาแต่กำเนิดนะฮะปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่
ผมชื่อสมพรครับ นามสกุลไกรนัทสม เป็นคนถือกำเนิดที่นี่นะฮะเป็นคนเกิดที่นี่เป็นคนมอญโดยกำเนิดพ่อมอญแม่มอญแล้วก็ยังพูดภาษามอญได้อยู่
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากทราบว่าชาวมอญนะคะอพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้อย่างไรอะคะ
คือคนมอญเราอะนะฮะตามที่บันทึกในประวัติศาสตร์ตามเอกสารนะครับคือมีมาตั้งแต่สมัย กลางๆกรุงศรีอยุธยาแล้วนะฮะแล้วก็มีมาหลายครั้งแต่เท่าที่บันทึกบันทึกไว้น้อยมาก